สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับวันนี้มาพบจะเจอกันอีกครั้งนะครับเป็นประจำเลยนะครับนะเหมือนเดิมนะครับนะกับผม watraachsiih นะครับกับช่วงเล่นทุกสายขายทุกองค์นะครับ สำหรับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เข้าสู่ อี พี ที่แปดสี่แปดนะครับนะแปดร้อยสี่สิบแปดแล้วเหมือนเดิมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนะเป็นกำลังใจ ชมและชอบสนใจองค์ไหนทักทายสอบถามราคามานะครับ ราคาแบ่งปันนะพี่ๆนะ ดูให้ชอบถูกใจค่อยทำแต่ราคามาเพราะว่าผมขาย ราคาไม่ได้รับประกันนะครับนะไม่ได้การันตีนะครับนะพี่ๆดูเอา ถูกใจก็เช่าหากันไปนะครับประมาณนี้นะครับนะเอาเริ่มกันเลยครับวันนี้ วันนี้เริ่มกันกับองค์แรกนะครับนะเป็นพระร่วงหลังรางปืนนะพี่ๆนะนี่ได้มาอย่างนี้นะพี่ๆนะตลับ นี่ฮะตลับก็ บ้านๆเลยนะครับนะนี่ ตลับฮะ แกะออกมานะครับนะเจ้าของก็หยอดกาวอะไรไว้นะครับนะแน่นอยู่ค่อนข้างแน่นอยู่นะครับนะแกะออกมานะเจ้าของเดิมเขาเขียนไว้นะครับนะ กรุพระปรางนะสวรรคโลกนะครับนะเออ เนี่ยนะดูนะพี่ๆนะ นะครับพระร่วงหลังรางปืนนะ เนี่ยพี่ๆดู ดูใกล้ๆนะพี่ๆนะนี่ พระร่วงหลังรางปืนนะครับนะสีแดงนะครับนะ กรุสวรรคโลกนะครับนะดูครับนี่ นี่ฮะ พระร่วงหลังรางปืนนะครับนะ ดูใต้ฐานอันนี้นะครับใต้ฐานนะครับนะ เนี่ย พระร่วงหลังรางปืนครับ กรุสวรรคโลกนะครับไม่แน่ใจว่า อยู่จังหวัดไหนนะพี่ๆนะนี่ฮะ สำหรับองค์แรกของเราวันนี้นะครับนะอ้าวโอเค องค์ต่อมาครับเป็น จอบนะครับเหรียญหล่อจอบหลวงพ่อรอดวังน้ำมนต์นะพี่ๆนะนะครับนะนี่ ดูฮะ เหรียญจอบนะครับนะหลวงพ่อรอด วัดวังน้ำมนต์ น่าจะเป็นทางสมุทรสาครนะพี่ๆนะเออสมุทรสาครสมุทรสงครามประมาณนั้นแหละนะ นี่ฮะพศสองสี่ เจ็ดเจ็ดหรือเจ็ดเก้าเนี่ยประมาณนั้นนะพี่ๆนะ นะครับนะนี่ หลวง ปู่รอดวังน้ำมนต์นะครับนะนี่ประมาณนี้นะพี่ๆนะ นี่ฮะดู นี่ฮะ อ่ะโอเคนะพี่ๆนะประมาณนี้ องค์ต่อมาครับเป็นเหรียญ หน้าเสือนะครับนะเหรียญหล่อหน้าเสือหลวงพ่อน้อยนะครับนะ นะครับนะนี่ เหรียญหล่อหน้าเสือ ด้านข้างจะมีบล็อกประกบแม่พิมพ์นะครับนะมีตะไบ นะครับเหรียญหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลานะครับนะ เนี่ยเขาเรียกว่าเหรียญหน้าเสือนะครับนะนี่ นะครับโอเคนะพี่ๆนะประมาณนี้ นะครับ เหรียญหล่อหน้าเสือนะครับนะอ่ะโอเคผ่านไปองค์ต่อมาเป็นเหรียญหล่ออรุณเทพบุตรนะพี่ๆนะหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับนะ นะครับนะผม น่าจะพูดถูกนะน่าจะจำได้ว่าน่าจะเป็นหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับนะ ดูครับผิวพรรณนะครับนะ นี่ฮะ เหรียญหล่อ อรุณเทพบุตรนะครับนะหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับนะนี่ ภาพใช้หน่อยนะครับนะ นะครับนี่ขอบข้าง นี่ฮะ ช่อชนวนก็จะอยู่ด้านล่างครับนะตะไบช่อบางทีช่อเขาจะต่อข้างๆนะพี่นะ ไม่ใช่ว่าจะต่อตรงนี้ทุกองค์นะบางทีต่อข้างๆตรงนี้ก็มีนะครับนะ นี่ฮะ เหรียญอรุณเทพบุตรนะครับนะ องค์ต่อมาครับเป็นเตารีดหลวงปู่ทวดนะครับนะ ปีศูนย์ห้าพิมพ์นี้เขาเรียกว่าพิมพ์เมฆพัดนะพี่ๆนะเออ เนี่ยเพราะว่าพิมพ์นี้จะเป็นพิมพ์ จะมีเนื้อเมฆพัดนะครับนะ แต่ว่าเป็นเนื้อเนื้อทองผสมเนื้อโลหะนี่ก็ค่อนข้างหายากนะครับนะ นะครับนะนี่ เนี่ยอันนี้น่าจะโดนครีมอะไรงับนะครับนะ เกิดจากการสับจับแต่งนะครับนะนี่องค์พระองค์นี้ก็แต่งแต่ใบเดิมๆนะครับนะ เนี่ยบางทีหล่อมาจะมีสะเก็ดมีเนี่ยช่างก็จะมีการตีแปลงนะพี่ๆนะก็คือเห็นไหมเกลาผิวตีแปลงนะครับนะนี่เห็นไหม มีรอยตีแปลงนะครับนะ นะครับนะด้านหลังก็จะเป็นยุบๆอย่างนี้นะครับ เนื้อจะออกแดงนะพี่ๆนะดู หลวงปู่ทวดนะครับนะพิมพ์ พิมพ์เมฆพัดนะครับนะเขาเรียกว่าพิมพ์เมฆพัดนะครับนะนี่ นะครับ หลวงปู่ทวดนะครับนะอ่ะโอเคผ่านไป องค์ต่อมาเป็นพระสังกัจจายนะพี่ๆนะผมนี้องค์นี้ผมไม่แน่ใจว่าออกที่วัดไหนนะครับนะ เอ่ออาจจะออกวัดสังกัจจายหรือว่าวัดปราสาทก็ไม่ทราบนะนี่ฮะดูฮะหล่อสวยนะครับนะองค์นี้ รูปหล่อสังกัจจายนะ เนี่ยพี่ดู ผิวพรรณเดิมๆเลยขี้เบ้าหิ่งๆเลยนะครับนะนี่ รูปหล่อสังกัจจายนะครับนะนี่ ประมาณนี้นะครับนะดูให้ชอบถูกใจค่อยทำไทยราคามานะครับพี่ๆนะ นี่ใต้ฐานนะครับนะประมาณนี้รูปหล่อสังกัจจาย ผ่านไปครับองค์ต่อมาครับเป็นปิดตา เอ่อเนื้อเมฆพัดนะพี่ๆนะเลี่ยมเดิมนะครับนะดูฮะเนี่ย เนื้อเมฆพัดเลี่ยมเดิมเลยนะครับนะนี่ นะครับเลี่ยมเดิมๆนะครับนะปิดตาเมฆพัดนะครับนะ ไม่ทราบที่นะพี่ๆนะ อ่ะโอเคประมาณนี้ มาถึงองค์สุดท้ายของคลิปนี้พีนี้นะพี่นะ เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับนะ ด้านหลังจะเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับนะน่าจะเป็นวัดระฆังนะครับนะก็ ถ้าเป็นวัดระฆังพิมพ์นี้ก็เรียกว่าพิมพ์ต้อนะ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ต้อนะครับนะนี่ดูฮะ นะครับใต้ด้านข้างนะครับนะหลังก็จะเป็นหลังกระดานนะครับนะนี่ฮะดูนะพี่ๆนะ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ต้อนะครับนะนี่ พระอาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะ นี่ฮะ นะครับมาดูด้านหลังนะพี่ๆนะ หลังจะเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับของวัดระฆังหลังกลับหมากหลังกระดานอะไรพวกนี้นะพี่ๆนะ นี่ฮะดูฮะ ด้านหลังนะครับนะ นี่ ขอจะก็จะมีร่อยๆหน่อยนะพี่ๆนะนี่ เนื้อหนึ่งนุ่มเลยนะครับนะเนื้อจะร่อยๆหน่อยนะครับนะ นี่ฮะ สมเด็จพิมพ์ต้อนะครับนะอ่ะโอเคนะพี่ๆนะวันนี้ก็ มีมาให้ชมประมาณนี้เลยนะครับนะเอาแบบมาไวไปไวนะครับวันนี้ นะครับนะก็อยากมาพบเจอกันนะครับนะ อาจจะ ได้พอประมาณหนึ่งนะวันนี้นะครับนะก็ วันนี้ก็มีมาให้ชมมาแบ่งปันพี่ๆประมาณนี้แล้วกันครับนะสนใจถามไทยราคามานะครับนะวันนี้ก็ขออนุญาตกลับลานไปก่อนนะก่อนจากกันไปก็ขอกราบขอบคุณ พี่ๆทุกท่านครับนะที่ติดตามรับชมจนจบนะและที่กดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจนะครับนะ ก็ขาดไม่ได้ก็บรรดาพี่ๆ บรรดา เอฟ ซี ทุกท่านหลายหลายๆท่านนะครับนะทุกๆท่านเลยนะครับนะก็เข้ามาอุดหนุน เข้ามาสอบถามเป็นกำลังใจ เรื่อยมาก็กราบขอบคุณอย่างสูงนะครับวันนี้ขออนุญาตกราบลาไปก่อนไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้ โชคดีมีความสุขทุกท่านครับวันนี้สวัสดีครับ